เจ็บมือเนี่ย เวลาเจ็บมือก็มาช่วยกันนะฮะเวลา ช่วยกันได้ อุ้งมือเนี่ย มาเช็คดูมือว่ามือมันปวดอะไรหรือเปล่านะ ใช้ อันนึงประคองไว้นะเราจะให้แรงเบาๆนะค่อยๆหาก่อนเนี่ย หาดูบริเวณของ ไอ้ opponent เนี่ยกล้ามเนื้อมันเนี่ย มันมีปัญหาหรือเปล่า นะ อุ้งมือเนี่ยจะเจ็บมากเราประคองกดเบาๆได้อย่างนี้นะฮะ กดเพื่อให้มันคลายกล้ามเนื้อมันจะอยู่ลึกนะครับ การกดนี่ก็ค่อยๆกดนะอย่ากดแรงแบบขยี้นะมันเจ็บมาก นะก็กดเบาๆได้ เนี่ยเริ่มละ พอกดไปแล้วมันจะเจอก้อนเพราะเราจะค่อยกดให้กล้ามเนื้อ ระดับตื้นมันคลายมันก็จะลงลึกไปเรื่อยๆไม่ใช่กดลงไปลึกเลยนะ มันเจ็บนะ เจ็บไหม
อืม
นะมันจะไม่ยังไม่เจ็บไหมเราก็กดประคองไว้
เริ่มปวด
หนึ่งนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่อยๆเอา อันนี้เป็นตัวบังคับแรงนะตัวกดจะอยู่ที่นิ้วมือขวานะ มือซ้ายเป็นตัวบังคับแรงเฉยๆนะฮะ
อืมโอ้ย
เนี่ยเห็นไหมเริ่มแล้วเริ่มมีเสียงร้องแล้ว
โอ้ย
เนี่ยมันจะเจ็บแล้ว พวกนี้กดได้นะมันจะ เจ็บแต่มันจะเพิ่มกำลังมือนะเวลาเราใช้มือกดคนไข้อย่างเนี้ย ก็จะเจ็บนิดหนึ่ง ก็คือเราก็เพิ่มกำลังมือก็คือนวดเพราะว่าเขาเรียกอะไรเส้น มันตึงอ่ะ เส้นมันแข็งมันตึงสะสม ก็กดนวดได้อย่างเงี้ย เหมือนเราใช้มือ มากๆอ่ะมันก็จะตึงนะ
โอ้ย
เห็นไหมจะเจ็บแล้วอันนี้ไม่ได้แรงขึ้นนะครับแต่หมายถึงว่ามันนิ่มลงมันก็จะอยู่ลึก มันก็จะเจ็บ พวกนี้กดแล้วมันจะไม่ช้ำนะถ้าเรากด ว่า
โอ้ย
นะ
อืม
เจ็บดีไหม นะเสร็จแล้วเราก็มาดูตรงเอ็นตรงนี้มีปัญหาไหมอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยๆ อันนี้จะกดค้างอะ เอ็น ตัวพังผืด
โอ้ย โอ้ยอืม
เนี่ยเจ็บไหม แปลว่าใช้แรงตรงนี้มากเกินไป ไม่มีตัวประคองนิ้ว เจ็บไหม
โอ้ยโคตรเจ็บ
ตรงนี้เจ็บเลยใช่ไหม บางทีตรงนี้บางทีเราก็ใช้อัลตราซาวน์นะ ก็กดไปเรื่อยๆนะฮะ เราก็ลองยืดมันบ้าง ยืดนะการยืดนี่1 2 3 4 5 6 7 8 9ยืดนะ จับแล้วยืด นะถ้ามันบวมมากนะเราก็ ใช้ยาหม่องนะยาหม่องตัวนี้มันก็จะ ทาแก้บวมได้ ทากล้ามเนื้อจริงๆยาหม่องตัวนี้มันจะอยู่ตรงนี้ตรงข้อเนี่ยจะดีมาก นะ ยาหม่องไอ้
ลูกประคบ
สูตรร้อน มันเป็นสูตรร้อนนะเราใช้สูตรร้อนเพราะว่ามันบวมเรากดแล้วมันช้ำบวมมันก็ใช้สูตรร้อน ถ้าเป็นยาหม่องลูกประคบมันก็จะร้อนนิดนึง ก็ดึง เบา ดึงตัว อะไรเด็กกระแวงเนี่ยตัวพังผืดตรงเนี้ย มันคู่กันนะตรงนี้นะ สนใจก็ซื้อยาหม่องไปนวดได้นะ เจ็บไหม เนี่ยเป็นการดูแลมือที่ ว่ามือมัน ไม่ยากใช่ไหมทำง่ายนะ ก็ ซื้อเอาใช้ดีแล้วก็ ยาหม่องอันนี้ก็ใช้ดี ยาหม่องสมุนไพรอาจารย์ใช้ดีนะอาจารย์ว่ามันโอเคแล้วก็ ซื้อเก็บไว้ ติดบ้านไว้เวลาข้อมือบวมหรือเวลาที่นิ้วบวมใช้นิ้วมากเนี่ยไอ้ตัวนี้ใช้ดีแต่ถ้าเป็นพังผืดนิ้วล็อกเนี่ยก็ใช้ ไอ้ยานางนะอันนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่ นะขวดละ100นะเนี่ยคนถามขวดไทยขวดละ100แต่ถ้าซื้อ5
แถมหนึ่ง
แถม 1นะ550
ค่าส่ง50 บาท
โอเคนะฝากด้วย